มาครับ วันนี้พามาชมนะครับ Toyota Vios ปีประมาณ ศูนย์สาม นะครับ เป็นเจนแรกเลยนะครับ Toyota Vios ตัวนี้นะฮะ เราจะคุ้นเคยกับคอนโซลแบบนี้นะฮะ เรือนไมล์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถอดออกเช็คระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ มาระบบเซ็นทรัลล็อกหายหมดเลย ไม่สามารถล็อกได้นะฮะ ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ ตอนนี้ช่างทำการแก้ไขนะครับ ทดสอบระบบนะฮะ เนี่ยฮะกดล็อกนะฮะล็อกคลายล็อก ระบบเซ็นทรัลล็อกทำงานนะครับ จะได้ยินเสียงดีดนะครับ อ่ากุญแจล็อกนะฮะนี่ตอนนี้ช่างใช้กุญแจล็อกก็ใช้ได้นะครับ อ่าสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าโฉมนี้แล้วกันนะครับ วีออสโฉมนี้เป็นอาการประจำตัวเขาเลยนะครับ อยู่ๆเซ็นทรัลล็อกหายไปทั้งหมดเลยนะครับ เรารับแก้ไขนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ สามารถที่จะเดินทางมาหาเรานะครับ เราทำการแก้ไขให้ได้นะครับ เป็นที่ระบบคุมนะครับ ตัวนี้ ส่วนระบบรีโมทก็จะหายไปด้วยนะฮะถ้ามีรีโมทเพราะระบบเซ็นทรัลล็อกไม่ทำงานนะครับ นะฮะเดี๋ยวล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ กดล็อกนะฮะกดคลายล็อกนะฮะเราจะได้ยินเสียง เราจะได้เห็นว่าตัวนี้ทำงานทั้งหมด นะครับ อ่ะใครเจอปัญหานี้ติดต่อเราได้เลยนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกหายใน Toyota Vios นะครับปีประมาณ ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สาม นะครับ เป็น Vios โฉมแรกนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับลาไปก่อนครับ